ความรักก็คือ คุณไม่รู้ว่าความรักคืออะไรก็ดีเหมือนกัน ขอให้ไม่รู้ต่อไป ขอให้ไม่รู้ตลอดกาล จุ๊บแจงตื่นแล้ว เดี๋ยวเธอต้องตกใจแน่ๆที่พบว่าเรานอนด้วยกันแบบนี้ นี่คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคือเมื่อคืนเนี่ยคุณเผลอหลับไปอ่ะแล้วคุณก็ตัวหนักมากเลยอ่ะผมก็เลย
อะไรของนายเนี่ย นี่เมื่อคืนฉันนอนหลับสบายมากเลยอะปกตินะฉันต้องตื่นตอนกลางดึกแต่นี่หลับไม่รู้เรื่องเลย นายบอกว่าอยู่ใกล้กันแล้วก็จะรู้สึกใจสั่นฉันไม่รู้สึกอะไรเลย อืม อะไรอะ ปล่อย
ไหนคุณบอกว่าคุณไม่รู้สึกอะไรไง
เต้าหู้ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยเร็ว
ไม่ปล่อย งั้นต่อไปนี้เรานอนด้วยกันทุกคืนเลยนะ ผมก็ชิวๆเหมือนกัน จะได้หลับด้วยกันยาวๆ
ปล่อยเลย เต้าหู้
การยาแก้แพ้อยู่ไหนอะ
หมดแล้ว
หมดอะไรล่ะเห็นอยู่เต็มกล่องนี่เอามานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ให้ นี่คุณรู้ไหม เวลาที่หน้าคุณผื่นขึ้นแบบเนี้ย น่ารักที่สุดเลย หมดพอดีเลย เหลือเม็ดสุดท้าย
นะจ๊ะเอามานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เอามานี่การขอร้องนะฉันไม่อยากขันนะ
น่ารักดีเป็นผื่นแล้วน่ารัก
ไม่เอา ว้าย โอ๊ย เต้าหู้ทำอะไรเนี่ย ปล่อยเดี๋ยวนี้ ถอยออกไปเลย
กอดไง
เทพนิยายมักจบลงตรงนี้ ทั้งสองคู่ต่างอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป <laughs> Happy Ending แต่นั่นมันก็แค่ช่วงเวลาสั้นๆ ชีวิตไม่ได้จบลงตรงนั้น เรายังต้องใช้ชีวิตกันต่อไปอีก โดยไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และนั่นแหละ คือชีวิตจริง